ก็เข้าไปข้างใน กับพี่ปูใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนัดเข้าไปข้างในก่อนก็เข้าไปข้างใน กับพี่ปูใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนัดเข้าไปข้างในกับพี่ปูเดี๋ยวรอ
เนี่ยก็ใส่ไปเลยพี่ อีกถุงไหม
อ๋อ
เออ
อันนี้อันนั้น
เราว่างไว้สักถุง ไว้น้องเล่น ให้น้อง
รอชื่อกล้วยพี่ ยิ้มมาก
ไม่เห็นเซนต้านะ อาหารมาให้จ้อนด้วย
ซันตี้ยัง
พี่มดใจ
ซันตาคลอส ซันตาคลอสนวดเยอะเกินไป
ซันตาคลอสวันนี้บินเลยนี่หนึ่งแถมหนึ่ง ดูพังไอดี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 คงคิด โอเคหันข้าง
ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใครต่อสักคน
โฟกตา
ไม่เคยต่อไปได้
อยากเอาอะไรมาไหม ไม่เอามาไม่ไปเอาอะไรมาไหมไม่ต้องนะ พี่จะบอกว่า
พี่มดดึงกางเกงทางซ้ายหน่อย พูดแต่ต่อยหนักนะ
ใส่อะไรเข้าไป
ปักแหลกวันที่
แก่แล้วอะแค่นี้หอมแล้วก่อน
เอ้าไปไหนอ่ะ
มันไปข้างบน
หลุดแล้ว
เอากลับ
อาจารย์
ทำหน้ามันหวาน
ไปทำเสียงเรียกมา
โอ๊ตเร็ว
เอาเชียร์ก่อน
จอน อย่าเข้าไปกันมาเลย
น้อง บอกเลยเดี๋ยวมันมีหนังเกี้ยวแต่บนน้องเป็นมือกามามันก็ตีไปเร็ว เร็ว
โอ้ยโผล่มันใช่
โอ้
<laughs>
ไม่เอาเลยดีกว่า ม่วงจำรถ
เออ
เหนื่อยไหม
โน่โน่โน่เออโน่ คือไปเก๊กท่า
เฮ้ยมันใส่หมวก ใส่เร็ว ใส่หมวก เอามันโยนมันโยน
ก็ไปหาทำเลดี
ใส่ให้เขาดูหน่อยเร็วใส่ให้เขาดูหน่อย
ๆเขารู้เขาว่าใส่ไง
อ๋อ
พวกนี้มันหัวเขามันไม่เหมือนของเราอะ เฮ้ยเล่นไม่เล่นทาง ได้จดนั้นก็หายแล้วพี่สันติภาพ
อืมอืม
น้องได้ดิวัวไม่ใช่ได้หน้า ในวัวในวัว ในวัว ในวัวเนี่ยในวัว ในวัว เอาตุ้งน้ำเกี้ยวตึงเอาปลาปันก้อน
เพื่อเป็นการกระตุ้น การท่องเที่ยว ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง ทางสวนสัตว์สงขลา ได้จัดกิจกรรมสร้างสีสันขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสและปีใหม่ นี้ ส่วนวันคริสต์มาสทางสวนสัตว์สงขลาจะมี การแต่งกาย ตาม เทศกาลก็คือเจ้าหน้าที่จะแต่งกายเป็นซานตาคลอสนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว เราก็จะพานักท่องเที่ยวเล่นกิจกรรมมีเกมต่างๆที่หลากหลาย มีการให้อาหารเจ้าจ้อนในลักษณะเป็นเรนโบว์คือเป็นน้ำแข็ง หลากสีนะครับ ให้สำหรับเจ้าจ้อน ซึ่งเป็นดาราแฟนคลับ ของสวนสัตว์สงขลา นักท่องเที่ยวจะได้พบกับการเล่นกิจกรรมของ การแสดงสัตว์ ความสามารถของสัตว์ การ แสดงความสามารถของเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ จะได้พบกับกิจกรรมการแสดงของแมวน้ำนกเพนกวินที่น่าตื่นตาตื่นใจในช่วงเทศกาล คริสต์มาสและปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาเที่ยวชมมาพบกับความสนุก ในสวนสัตว์สงขลาในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ตลอดจนวันเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับสวนสัตว์สงขลายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ให้พบกับความสนุกสนาน พบกับความพอใจในการให้อาหารสัตว์หลากหลายชนิดเช่นสัตว์ประเภทกวางเปิดเราก็เปิดให้บริการแล้ว และที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ลีเมอร์แลนด์นะครับของสวนสัตว์สงขลาไม่น้อยหน้าไปกว่าที่ไหนนะครับ ท่านจะสามารถให้อาหารอย่างใกล้ชิดกับ ลีเมอร์ลิงเทลลีเมอร์ของ สวนสัตว์สงขลาได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็จะมีความสุข สนุกสนานกับครอบครัว ในวันดังกล่าวครับ